สวัสดี
ผู้อาวุโสหวังมาถึงแล้ว
เดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมา
วันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดี
เชิญครับเชิญครับ
นั่ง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 
เชิญครับ
นั่งเลยนั่งเลย
เชิญครับเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดี
ที่เจอกันนะครับ
พี่น้องชาวหญิงทุกคนเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวเชียไม่รู้
จังเลยนะที่ได้มา
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ตอนนี้มาเข้าสนิทกันต่อเถอะ ตลอดหลายปีในศรัทธาของผมนอกจากรู้ว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์แล้ว ผมไม่เข้าใจความจริงเรื่องการจุติเป็นมนุษย์เลย ถ้าการทรงปรากฏครั้งที่สองของพระองค์เหมือนวิธีที่องค์พระเยซูทรงจุติเป็นบุตรมนุษย์เพื่อทรงงาน งั้นเราก็อาจจำองค์พระเยซูเจ้าไม่ได้ เราอาจไม่ได้ต้อนรับการเสด็จมาของพระองค์ ผมเชื่อว่าการจุติเป็นมนุษย์เป็นความล้ำลึกอย่างยิ่ง มีไม่กี่คนที่เข้าใจความจริงของการจุติเป็นมนุษย์ได้อย่างแท้จริง งั้นวันนี้มาเข้าสนิทเรื่องนี้กัน การจุติเป็นมนุษย์คืออะไรกันแน่
ดีครับ
คำถามของพี่หลินพวกเราไม่มีใครเข้าใจชัดเจนจริงๆถ้าองค์พระเยซูเจ้าทรงใช้รูปร่างของบุตรมนุษย์ในการเสด็จมาครั้งที่สองจริงก็คงไม่มีใครจดจำพระองค์ได้ใครจะรู้เราอาจจะไม่ยอมรับและกล่าวโทษพระองค์เหมือนพวกฟาริสีด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
พระองค์จะไม่เสด็จมาอีกครั้งในฐานะบุตรมนุษย์อย่างที่คุณว่าแน่เป็นไปไม่ได้ องค์พระเยซูตรัสไว้ชัดว่าจะเสด็จมาพร้อมหมู่เมฆให้ทุกคนเห็นและจดจำได้
ใช่แล้ว เรื่องนี้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์ชัดเจนพวกคุณปฏิเสธเรื่องนี้ได้จริงเหรอ
ใช่พระวจนะในพระคัมภีร์เผยเช่นนั้น ถูกต้องเลยตาม
นั่นสิยังไงกันนะเนี่ย
คุณพูดถึงการเสด็จมาพร้อมหมู่เมฆคุณรับประกันได้หรือว่าพระองค์จะเสด็จมาบนหมู่เมฆถ้ากลางดึกคืนนึงมีคนตะโกนว่าเจ้าบ่าวมาแล้วบรรดาหญิงพรหมจารีมีปัญญาต่างได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวพบพระเจ้าและไปร่วมงานเลี้ยงอภิเษกกับพระองค์คุณกล้าปฏิเสธหรือว่าพระเจ้าอาจมาในลักษณะนี้
ไม่
มีความล้ำลึกในการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเจ้า
ใช่ใช่
เพราะความคิดของเรา หาเป็นเช่นความคิดของเจ้าไม่ และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราพระยาเวห์ตรัส เพราะสวรรค์สูงกว่าโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า และความคิดเราก็สูงกว่าความคิดเจ้าอย่างนั้น คุณรู้จักบทตอนนี้ไหมครับ ความคิดของพระเจ้าสูงกว่ามนุษย์เสมอ ไม่มีใครยังถึงพระปรีชาญาณได้ มีความล้ำลึกในงานทั้งหมดของพระเจ้า ถ้าคุณไม่เข้าใจก็อย่าเสียเวลาพูดเรื่องโง่ๆอย่ายกบทตอนจากพระคัมภีร์มาสรุปเอาเองมันจะหลอกลวงนำให้คนเข้าใจผิด นำไปสู่การต่อต้านพระเจ้าด้วย
ใช่
นั่นสิ
เพื่อนผู้ร่วมงานของผม เราทั้งหมด ควรจะแสวงหาความจริงของเรื่องนี้
เรื่องนี้นะ
ใช่ ไม่มีใครหยั่งถึงพระปรีชาญาณของพระเจ้าได้การเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์เป็นความล้ำลึก ไม่ควรด่วนสรุปตามบทตอนหนึ่งของพระคัมภีร์ เราควรแสวงหาและศึกษาเรื่องนี้ให้มากขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ครับใช่
จริงๆด้วยนะคะ
มาศึกษาและแสวงหา
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การจุติเป็นมนุษย์เป็นความล้ำลึกที่น่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริงเป็นเวลาหลายพันปีความจริงของการจุติเป็นมนุษย์ได้หลบเลี่ยงความเข้าใจของทุกคนนี่คือข้อเท็จจริง
ใช่
แค่ตอนนี้พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เสด็จมาในยุคสุดท้ายทรงเปิดเผยการทรงจุติเป็นมนุษย์ด้วยพระองค์เอง
เป็นไปไม่ได้
เราถึงเข้าใจความจริงของเรื่องนี้ในที่สุด
ไม่อยากจะ
มาอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์สักสองสามบทเถอะ
ลองฟังดูสิ
ผมไม่เห็นด้วยเลยคุณว่าจริงไหม
หน้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัสว่าการจุติเป็นมนุษย์ คือการทรงปรากฏของพระเจ้าในเนื้อหนัง พระเจ้าทรงงานท่ามกลางมวลมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นในพระฉายาของเนื้อหนัง ดังนั้น เพื่อให้พระเจ้าทรงจุติเป็นมนุษย์ได้นั้นประการแรกพระองค์ทรงต้องเป็นเนื้อหนังก่อน นั่นคือเนื้อหนังที่มีสภาวะความเป็นมนุษย์ปกติ นี่คือข้อกำหนดเบื้องต้นที่สำคัญที่สุด อันที่จริง ความหมายโดยในของการจุติเป็นมนุษย์ของพระเจ้าคือพระเจ้าทรงพระชนชีพ และทรงงานในเนื้อหนัง พระเจ้าในแก่นสารที่แท้จริงทรงบังเกิดเป็นมนุษย์กลายเป็นมนุษย์
อืม ใช่ใช่
อืมใช่
พระเจ้าซึ่งทรงจุติมาเป็นมนุษย์เรียกว่าพระคริสต์ พระคริสต์คือเนื้อหนังมนุษย์ที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงจุติมา เนื้อหนังมนุษย์นี้ไม่เหมือนกับมนุษย์คนใดที่มีเนื้อหนัง ความแตกต่างนี้เป็นเพราะ พระคริสต์ไม่ได้ทรงเป็นเนื้อและเลือดเป็นการจุติเป็นมนุษย์ของพระวิญญาณ พระองค์ทรงมีทั้งความเป็นมนุษย์ปกติและเทวสภาพที่ครบบริบูรณ์ ไม่มีมนุษย์คนใดครอบครองเทวสภาพของพระองค์ ความเป็นมนุษย์ปกติของพระองค์ช่วยในการทำกิจกรรมตามปกติทั้งหมดของพระองค์ในเนื้อหนัง ขณะที่เทวสภาพของพระองค์ปฏิบัติงานของพระองค์เอง เพราะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ที่มีแก่นสารของพระเจ้า พระองค์จึงทรงอยู่เหนือมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นทั้งปวง เหนือมนุษย์คนใดๆที่สามารถกระทำพระราชกิจของพระเจ้าได้ และดังนั้นแล้วท่ามกลางทุกคนที่มีเปลือกมนุษย์เช่นเดียวกับของพระองค์ ท่ามกลางทุกคนที่มีสภาวะความเป็นมนุษย์แล้ว มีเพียงพระองค์ที่ทรงเป็นพระเจ้าทรงจุติมาเป็นมนุษย์ ผู้คนอื่นๆทั้งหมดต่างเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้น แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะมีความเป็นมนุษย์แต่มนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นไม่มีสิ่งใดนอกจากสภาวะความเป็นมนุษย์ ในขณะที่พระเจ้าซึ่งจุติมาเป็นมนุษย์นั้นแตกต่างออกไป ในเนื้อหนังของพระองค์ไม่ทรงมีเพียงความเป็นมนุษย์แต่พระองค์ทรงมีเทวสภาพด้วย ความเป็นมนุษย์ของพระองค์มองเห็นได้ในการปรากฏด้วยเนื้อหนังของพระองค์ และในพระชนชีพแต่ละวันของพระองค์ แต่เทวสภาพของพระองค์นั้นล่วงรู้ได้ยาก เนื่องจากเทวสภาพของพระองค์แสดงออกเมื่อพระองค์ทรงมีสภาวะความเป็นมนุษย์เท่านั้น ไม่ได้เกินธรรมชาติเหมือนกับที่ผู้คนจินตนาการเอาไว้ ดังนั้น จึงเป็นการยากยิ่งที่ผู้คนจะมองเห็น เมื่อพระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ แก่นสารของพระองค์เป็นการรวมกันระหว่างความเป็นมนุษย์และเทวสภาพ การรวมกันนี้เรียกว่าพระเจ้าพระองค์เอง พระเจ้าพระองค์เองบนโลก
โอ้อย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะ
นี้เองล่ะ
จากพระวจนะของพระเจ้า การทรงจุติเป็นมนุษย์คือพระวิญญาณที่ทรงสวมเนื้อหนัง นั่นคือพระวิญญาณบังเกิดมาในเนื้อหนังพร้อมความเป็นมนุษย์ปกติและการคิดแบบมนุษย์ปกติ
ใช่
และเพราะแบบนั้นทรงกลายเป็นคนธรรมดาที่ทรงงานและตรัสท่ามกลางมนุษย์ เนื้อหนังนี้มีความเป็นมนุษย์ที่ปกติแต่มีเทวสภาพโดยสมบูรณ์ด้วย แม้ว่าในการทรงปรากฏภายนอกเนื้อหนังของพระองค์จะดูปกติธรรมดา แต่พระองค์ก็สามารถทรงงานของพระเจ้าสามารถแสดงพระสุรเสียงและทรงนำและช่วยมวลมนุษย์ให้รอดนี่เป็นเพราะพระองค์มีเทวสภาพโดยสมบูรณ์ เทวสภาพโดยสมบูรณ์หมายถึงทั้งหมดที่พระวิญญาณพระเจ้าครอบครองพระอุปนิสัยของพระเจ้า เนื้อแท้ที่บริสุทธิ์และชอบธรรมของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงมีทรงเป็นพระมหิทธิฤทธิ์และพระปรีชาญาณสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพของพระเจ้าบังเกิดขึ้นในเนื้อหนัง เนื้อหนังนี้คือพระคริสต์ คือพระเจ้าผู้ทรงภาคชีวิตจริงบนโลกเพื่อทรงงานช่วยมวลมนุษย์ให้รอด
ใช่ใช่จริงด้วยนะ ใช่ใช่
การทรงปรากฏของพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ปกติธรรมดา แต่โดยเนื้อแท้ของพระองค์นั้นแตกต่างจากมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นใดๆมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมีเพียงความเป็นมนุษย์ เขาไม่มีเนื้อแท้ที่เป็นของพระเจ้าด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามพระคริสต์ไม่ได้ทรงมีความเป็นมนุษย์เท่านั้นที่สำคัญกว่าคือพระองค์มีเทวสภาพที่สมบูรณ์ เช่นนี้พระองค์ทรงมีเนื้อแท้ของพระเจ้าเป็นตัวแทนพระเจ้าโดยสมบูรณ์ทรงแสดงความจริงในฐานะพระเจ้าพระองค์เอง ทรงแสดงพระอุปนิสัยของพระเจ้าที่ทรงมีและทรงเป็น และประทานความจริงหนทางและชีวิตให้มนุษย์ ไม่มีมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นคนไหนที่มีความสามารถแบบนั้น พระคริสต์ทรงงานและตรัส ทรงแสดงพระอุปนิสัยของพระเจ้าทั้งหมดที่พระเจ้าทรงมีและทรงเป็นในเนื้อหนังของพระองค์ ไม่ว่าพระองค์ทรงแสดงพระวจนะและทรงงานของพระเจ้ายังไง พระองค์ก็ทรงทำในสภาวะมนุษย์ที่เป็นปกติเสมอพระองค์ทรงมีเนื้อหนังปกติไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับพระองค์เลยนี่พิสูจน์ว่าพระเจ้าได้เสด็จมาอยู่ในเนื้อหนังนั้น พระองค์ได้ทรงกลายเป็นมนุษย์ทั่วไปแล้ว เนื้อหนังปกติธรรมดานี้ทำให้ข้อเท็จจริงของพระวจนะทรงปรากฏเป็นมนุษย์ให้ลุล่วง พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงภาคชีวิตจริงผู้จุติเป็นมนุษย์
ใช่
เพราะพระคริสต์ทรงมีเทวสภาพที่สมบูรณ์ พระองค์ทรงเป็นตัวแทนพระเจ้าทรงแสดงความจริงและช่วยมวลมนุษย์ให้รอดได้ เพราะพระคริสต์ทรงมีเทวสภาพที่สมบูรณ์ พระองค์ทรงแสดงพระวจนะของพระเจ้าโดยตรงไม่ใช่แค่ทรงส่งผ่านพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ทรงแสดงความจริงเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ ทรงให้เสบียงรดน้ำดูแลมนุษย์ทรงนำมวลมนุษย์ทั้งหมด เพียงเพราะพระคริสต์ทรงมีเทวสภาพที่สมบูรณ์และทรงครอบครองพระอัตลักษณ์และเนื้อแท้ของพระเจ้า เราจะพูดได้ไหมว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ผู้ทรงภาคชีวิตจริงของพระองค์เอง
ใช่
น่าใช่ ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ไม่เคยได้ยิน
นั่นน่ะสินะ
ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ตอนแรกผมคิดว่าเมื่อพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์เสด็จมาพระองค์จะทรงทำเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงทำทรงกระทำการอัศจรรย์ทรงรักษาคนป่วยและทรงขับผีคืนชีพให้คนตายผมนึกว่าพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์จะทรงกระทำการอัศจรรย์ด้วยการดำรัสสองสามคำ
ใช่ใช่
ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่า ผมเข้าใจผิด
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ในยุคสุดท้ายเป็นเนื้อหนังปกติธรรมดาในการทรงปรากฏภายนอก พระองค์ทรงดูปกติไม่ทรงแตกต่างจากมนุษย์คนอื่นใด ยกเว้นว่าพระองค์ทรงครอบครองเทวสภาพซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดเห็นด้วยตาเปล่าได้ พระองค์ทรงดำรัสเสียงของพระเจ้าทรงแสดงความจริงทั้งหมด และให้เสบียงชีวิต แต่เพราะสภาวะความเป็นมนุษย์ของพระองค์นั้นปกติธรรมดา
ใช่ขอบคุณพระเจ้า
มนุษย์จึงพลาดที่จะเห็นพระองค์ในฐานะพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ คราวนี้ผมเข้าใจแล้ว ผมเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้นมากเลยตอนนี้
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ผมเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากว่าครึ่งชีวิตบอกตามตรง ผมคิดเสมอว่าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์นั้นจะทรงกระทำการอัศจรรย์ ว่าพระองค์จะทรงสูงใหญ่และทรงปรากฏแตกต่างจากคนทั่วไป แต่หลังจากการทรงเปิดโปงของพระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผมรู้สึกละอายใจ ปรากฏว่า พระเจ้าทรงจุติเป็นมนุษย์ในเนื้อหนังธรรมดา ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเลย ไม่แปลกใจที่พวกฟาริสีพูดถึงองค์พระเยซูเจ้าว่านั่นไม่ใช่ชาวนาซาเรตบุตรของช่างไม้หรอกหรือ นี่เป็นเพราะเนื้อหนังของพระเยซูเจ้าเป็นเพียงเนื้อหนังปกติทั่วไป พระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ล่องลอยอยู่เบื้องหน้าของมโนคติและมายาคติของมนุษย์ นี่เป็นความล้ำลึกอย่างแท้จริง ผมจะใคร่ครวญถึงสิ่งที่ถูกพูดถึงในวันนี้และแสวงหาตามสมควร
ขอบคุณพระเจ้า
ความล้ำลึกของการทรงจุติเป็นมนุษย์ไม่เกี่ยวว่าเนื้อหนังของพระเจ้าสูงใหญ่หรือเหมือนมนุษย์ทั่วไปหรือไม่ แต่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเทวสภาพโดยสมบูรณ์นั้นซ่อนอยู่ในเนื้อหนังปกติไหม ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถค้นพบหรือเห็นเทวสภาพที่ซ่อนอยู่นี้ได้ เหมือนกับตอนที่องค์พระเยซูเสด็จมาทรงงาน ถ้าไม่เคยได้ยินเสียงและได้รับพระวจนะการทรงงานของพระองค์ ก็ไม่มีใครจำได้ว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคริสต์บุตรของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับพระองค์ที่จะเสด็จลงมาอย่างลับๆท่ามกลางมนุษย์ เมื่อองค์พระเยซูเจ้าได้เสด็จมาไม่มีใครบอกได้จากการทรงปรากฏภายนอกว่าพระองค์คือพระคริสต์ผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ และไม่มีใครสามารถเห็นเทวสภาพที่ซ่อนอยู่ภายในสภาวะความเป็นมนุษย์ของพระองค์ หลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงแสดงความจริงและเสร็จสิ้นงานแห่งการไถ่มวลมนุษย์แล้วที่มนุษย์ค้นพบว่าพระวจนะของพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพเมื่อนั้นมนุษย์จึงเริ่มติดตามพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงปรากฏต่อผู้คนหลังจากพระองค์คืนชีพเท่านั้น ที่พวกเขาตระหนักว่าพระองค์คือพระคริสต์ผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์การทรงปรากฏของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงความจริงและเสร็จสิ้นพระราชกิจก็คงไม่มีใครติดตามพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพยานว่าพระองค์คือพระคริสต์การทรงปรากฏของพระเจ้าก็คงจะไม่มีใครจำได้ เพราะมนุษย์เชื่อว่า ถ้าพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์จริงๆเนื้อหนังของพระองค์ก็ควรมีคุณสมบัติที่เหนือธรรมชาติพระองค์ควรทรงเป็นยอดมนุษย์พร้อมร่างทรงพลังสูงใหญ่และการทรงสถิตที่ตั้งตระหง่านพระองค์ไม่ควรแค่ตรัสด้วยสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพเท่านั้นแต่ควรทรงแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ทุกๆที่พระเจ้าผู้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ควรทรงเป็นเช่นนี้ หากการทรงปรากฏภายนอกของพระองค์ดูเหมือนคนทั่วไปและมีสภาวะความเป็นมนุษย์ปกติงั้นพระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์แน่ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อองค์พระเยซูทรงจุติเป็นมนุษย์เพื่อตรัสและทรงงาน ไม่ว่าพระองค์ทรงแสดงความจริงและเสียงของพระเจ้ายังไงก็ไม่มีใครจดจำพระองค์ได้ เมื่อได้ยินบางคนเป็นพยานต่อองค์พระเยซูเจ้าพวกเขาถึงกับพูดว่าคนนี้คือลูกของโยเซฟไม่ใช่เหรอ คนนี้เป็นชาวนาซาเรตไม่ใช่เหรอ ทำไมผู้คนถึงพูดถึงพระองค์แบบนี้ล่ะ
โอ๊ยตายจริงทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ใช่ๆนั่นดิ อืม ใช่นั่นน่ะสิ
อืม
ก็เพราะองค์พระเยซูเจ้า ทรงมีสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติในรูปกายภายนอก พระองค์ทรงเป็นคนปกติทั่วไปและพระองค์ไม่ได้มีการทรงสถิตที่สูงสง่ากำยำจึงไม่มีใครยอมรับพระองค์ ที่จริงแล้วตราบที่พระองค์ทรงจุติเป็นมนุษย์พระองค์ต้องทรงมีความเป็นมนุษย์ปกติตามนิยามพระองค์ต้องทรงแสดงให้ผู้คนเห็นว่าเนื้อหนังที่พระเจ้าทรงใช้นุ่งห่มพระองค์เองเป็นเนื้อหนังปกติธรรมดา พระองค์ทรงปรากฏเหมือนมนุษย์ปกติ ถ้าพระเจ้าทรงนุ่งห่มในเนื้อหนังที่เหนือมนุษย์ไม่ใช่คนที่มีความเป็นมนุษย์ปกติ ความหมายทั้งหมดของการทรงจุติเป็นมนุษย์ก็จะเสียไป ดังนั้น พระคริสต์ต้องทรงมีสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติทางนี้เท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระวจนะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
อืม
อืม
ใช่
น่าสิคะ
มาอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อีกบทหนึ่งครับ
จริงๆเลยนะ
ใช่
เปิดหน้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า
พี่หวัง ผมขออ่านนะครับ
ได้เลยครับ
พระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ตรัสว่า นัยสำคัญของการทรงจุติเป็นมนุษย์ก็คือมนุษย์ธรรมดาดำเนินงานของพระเจ้าพระองค์เอง นั่นคือพระเจ้าทรงงานที่เป็นของพระเจ้าในสภาวะความเป็นมนุษย์และเช่นนั้นจึงปราบปรามซาตาน ถ้าหาก ในการเสด็จมาครั้งแรกพระเจ้าทรงไม่มีสภาวะความเป็นมนุษย์ปกติก่อนพระชันษา ยี่สิบเก้า ปีหากพระองค์ทรงแสดงการอัศจรรย์ได้ทันทีที่ประสูติหากทรงพูดภาษาของสวรรค์ได้ทันที หากพระองค์ทรงสามารถเข้าใจเรื่องราวทางโลกทั้งหมด วินิจฉัยความคิดและเจตนาของทุกคนในชั่วขณะที่พระองค์ทรงย่างพระบาทครั้งแรกบนโลก บุคคลเช่นนั้นไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่ปกติ และเนื้อหนังเช่นนั้นไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นเนื้อหนังของมนุษย์ หากเป็นเช่นนี้กับพระคริสต์ เช่นนั้นแล้วความหมายและแก่นสารของการจุติเป็นมนุษย์ของพระเจ้าก็คงสูญสิ้นไป การที่พระองค์ทรงมีความเป็นมนุษย์ปกติพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งจุติมาเป็นมนุษย์ในเนื้อหนังข้อเท็จจริงที่ว่าพระองค์ทรงผ่านการเติบโตของมนุษย์ที่ปกติยังแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเนื้อหนังที่ปกติ ยิ่งกว่านั้นการทรงงานของพระองค์เป็นหลักฐานว่าทรงเป็นพระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์จากความจำเป็นของการทรงงานอีกนัยหนึ่งคือการทรงงานระยะนี้ต้องดำเนินการให้เสร็จในเนื้อหนังต้องกระทำในสภาวะมนุษย์ปกตินี่คือข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับพระวจนะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และการทรงปรากฏของพระวจนะในเนื้อหนังเป็นเรื่องจริงเบื้องหลังการจุติเป็นมนุษย์สองครั้งของพระเจ้า หากนับจากช่วงเวลาแห่งการประสูติพระเจ้าทรงจุติมาเป็นมนุษย์ทรงเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์อย่างจริงจัง การแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกินธรรมชาติเช่นนั้นแล้วพระองค์จะทรงไม่มีแก่นสารที่มีตัวตน ดังนั้นสภาวะความเป็นมนุษย์ของพระองค์จึงปรากฏเพื่อประโยชน์ของแก่นสารที่มีตัวตน หากไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่อาจมีเนื้อหนังได้ และผู้ที่ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ก็มิใช่มนุษย์ ในลักษณะนี้ความเป็นมนุษย์มีเนื้อหนังของพระเจ้าจึงเป็นคุณสมบัติที่เป็นเนื้อแท้ซึ่งทรงจุติมา การจะกล่าวว่าเมื่อพระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทั้งหมดและทรงไม่ได้เป็นมนุษย์เลยนั้นเป็นการหมิ่นประมาท เพราะคำกล่าวนี้เพียงแค่ไม่มีอยู่ และละเมิดหลักการของการจุติเป็นมนุษย์ สภาวะความเป็นมนุษย์ของพระเจ้าซึ่งจุติมา มีอยู่เพื่อรักษางานที่เป็นของพระเจ้าที่ปกติในเนื้อหนัง การคิดของมนุษย์ปกติของพระองค์สนับสนุนสภาวะมนุษย์ปกติของพระองค์ และกิจกรรมที่มีตัวตนที่ปกติทั้งหมดของพระองค์ อาจกล่าวได้ว่าการคิดของมนุษย์ที่ปกติของพระองค์มีอยู่เพื่อสนับสนุนงานทั้งหมดของพระเจ้าในเนื้อหนัง หากเนื้อหนังนี้ไม่ได้มีจิตใจของมนุษย์ปกติ พระเจ้าจะไม่สามารถทรงงานในเนื้อหนังได้ และสิ่งที่พระองค์ทรงต้องทำในเนื้อหนังคงไม่มีวันสำเร็จลุล่วงได้ ดังนั้น พระเจ้าซึ่งทรงจุติมาเป็นมนุษย์ทรงต้องมีพระทัยของมนุษย์ที่ปกติ ต้องมีสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติ เนื่องจากพระองค์ต้องทรงงานในความเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจที่ปกติ นี่คือแก่นสารของงานของพระเจ้าซึ่งทรงจุติมาเป็นมนุษย์ แก่นสารที่แท้จริงของพระเจ้าซึ่งทรงจุติมาเป็นมนุษย์
นั่นสินะ
จริง
นั่นสินะ
ด้วย
อย่างนี้นี่เอง
ก็ถูก
ใช่เลยจริง เห็นด้วยอย่างยิ่ง
จริงๆด้วย
จากพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราเห็นชัดว่าพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ต้องทรงมีความเป็นมนุษย์ปกติไม่อย่างนั้นพระองค์จะไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ในการทรงปรากฏภายนอกพระองค์ทรงดูเหมือนคนธรรมดาความเป็นมนุษย์ของพระองค์ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเลย ดังนั้น ถ้าเราประเมินพระคริสต์โดยใช้มโนคติและจินตนาการของเราเราจะไม่มีทางหมายรู้หรือยอมรับพระคริสต์เลย อย่างมากเราจะแค่รู้ว่าพระองค์เป็นผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าทรงมาหรือคนที่พระเจ้าทรงใช้ หากเราต้องการจะรู้จักพระคริสต์จริงๆเราต้องศึกษาพระวจนะและพระราชกิจของพระองค์ เพื่อดูว่าสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงเป็นเสียงของพระเจ้าหรือไม่พระวจนะที่ทรงแสดงเป็นการสำแดงพระอุปนิสัยของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมีและทรงเป็นหรือไม่ ดูว่าการทรงงานของพระองค์และความจริงที่ทรงแสดงช่วยมนุษย์ให้รอดได้หรือไม่ เมื่อนั้นเท่านั้นที่เราสามารถรู้จักยอมรับและเชื่อฟังพระคริสต์ได้ หากเราไม่แสวงหาความจริงไม่ตรวจสอบงานของพระเจ้า ถึงแม้เราจะฟังพระวจนะของพระคริสต์และเห็นงานของพระคริสต์ เราก็จะยังไม่รู้จักพระคริสต์อยู่ดี ถึงแม้เราจะอยู่กับพระคริสต์ตั้งแต่เช้ายันค่ำ เราก็จะยังปฏิบัติต่อพระองค์เหมือนคนธรรมดา และเช่นนี้จะต่อต้านและกล่าวโทษพระคริสต์ ที่จริงแล้วเพื่อรับรู้และยอมรับพระคริสต์ทั้งหมดที่เราต้องทำคือจำเสียงของพระเจ้าให้ได้และรับรองการทรงงานของพระเจ้า แต่เพื่อรู้จักเนื้อแท้ของพระเจ้าของพระคริสต์และเพื่อบรรลุการเชื่อฟังพระคริสต์และรักพระเจ้าผู้ทรงภาคชีวิตจริง เราต้องค้นพบความจริงภายในพระวจนะและงานของพระคริสต์เห็นพระอุปนิสัยของพระเจ้าและทั้งหมดที่พระเจ้าทรงมีทรงเป็น เห็นเนื้อแท้อันบริสุทธิ์พระมหิทธิฤทธิ์และพระปรีชาญาณของพระเจ้าเห็นพระองค์ทรงดีงามและซึ่งคุณค่าเจตจำนงอันแรงกล้าของพระองค์คนเราจะเชื่อฟังพระคริสต์อย่างแท้จริงและนมัสการพระเจ้าผู้ทรงภาคชีวิตจริงในใจของเขาได้ด้วยวิธีนี้
ใช่นั่นสินะ
นั่นสินะ เข้าใจหรือยังล่ะ
แล้วมันยังไง เข้าใจไหมเนี่ย
นะ
เข้าใจแล้วบอกฉันด้วย
ใช่ครับ เราผู้เชื่อทุกคนรู้ ว่าวิธีที่องค์พระเยซูเจ้าทรงประกาศพระวจนะที่ทรงแสดงความล้ำลึกต่างๆของอาณาจักรสวรรค์ที่ทรงเปิดเผยพระบัญชาที่มีต่อมนุษย์เป็นความจริงทั้งหมดเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้าทั้งหมด
ใช่
สำแดงถึงพระอุปนิสัยแห่งชีวิตของพระเจ้าและทั้งหมดที่พระองค์ทรงมีทรงเป็นการอัศจรรย์ต่างๆที่พระองค์ทรงทำรักษาคนเจ็บขับผีออกทำให้ลมทะเลสงบเลี้ยงคน ห้าพัน คนด้วยขนมปังห้าแถวและปลาสองตัวและชุบชีวิตคนตายเป็นการสำแดงถึงสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพของพระเจ้า บรรดาผู้ที่แสวงหาความจริงในเวลานั้น อย่างเปโตร ยอห์น มัทธิวและนาธานาเอล จำได้ว่าจากพระวจนะและงานขององค์พระเยซูเจ้า ว่าพระองค์คือพระเมสสิยาแห่งพระสัญญาและดังนั้นจึงติดตามพระองค์และได้รับความรอดของพระองค์ ในขณะที่พวกฟาริสียิว แม้จะได้ฟังการเทศนาขององค์พระเยซูเจ้าและเห็นพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ ก็ยังเห็นพระองค์เป็นเพียงคนธรรมดา ที่ไม่มีฤทธานุภาพหรือภูมิรู้ พวกนั้นจึงกล้าต่อต้านและกล่าวโทษพระองค์อย่างน่าไม่อายโดยไม่กลัวสักนิด สุดท้ายพวกนั้นก็ทำบาปที่ใหญ่หลวงที่สุดในการตรึงองค์พระเยซูเจ้าที่กางเขน บทเรียนของพวกฟาริสีเตือนให้ใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง
อืม
นี่เปิดโปงธรรมชาติศัตรูของพระคริสต์ที่เกลียดความจริงและเกลียดพระเจ้าของพวกเขา และเปิดเผยความโง่เขลาและความรู้เท่าไม่ถึงการของมนุษยชาติที่เสื่อมทรามปัจจุบัน พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ก็เหมือนองค์พระเยซูเจ้าทรงงานของพระเจ้าภายในความเป็นมนุษย์ปกติ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงแสดงความจริงทั้งหมดที่มวลมนุษย์ที่เสื่อมทรามต้องการเพื่อถูกช่วยให้รอด
ใช่ครับ
และดำเนินงานพิพากษาโดยเริ่มจากพระนิเวศของพระเจ้าในยุคสุดท้าย ไม่เพียงทรงพิพากษาและเปิดโปงธรรมชาติเยี่ยงซาตานของมนุษย์ที่เสื่อมทรามของพวกเขาเท่านั้น ยังทรงเปิดเผยความล้ำลึกของการบริหารงาน หกพัน ปีของการช่วยมวลมนุษย์ให้รอด ทรงจรณัยเส้นทางที่มนุษย์จะเป็นอิสรภาพจากบาปบรรลุการชำระให้บริสุทธิ์และได้รับการช่วยให้รอด ทรงเปิดเผยพระอุปนิสัยชอบธรรมภายในเนื้อแท้ของพระเจ้าทั้งหมดที่พระเจ้าทรงมีและทรงเป็น และฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจหนึ่งเดียวของพระเจ้า พระวจนะและการทรงงานของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นการสำแดงพระอัตลักษณ์และเนื้อแท้ของพระเจ้าเอง ทุกวันนี้ บรรดาผู้ที่ติดตามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ฟังเสียงของพระเจ้าในพระวจนะและงานของพระเจ้า ได้เห็นการสำแดงของพระวจนะของพระเจ้าในเนื้อหนังอยู่เบื้องหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์มีความเพียบพร้อมของพระเจ้า พวกคนในโลกศาสนาที่ยังปฏิเสธต่อต้านและกล่าวโทษพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ได้ทำสิ่งผิดพลาดเดียวกับพวกฟาริสียิว โดยปฏิบัติต่อพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระคริสต์แห่งยุคสุดท้ายเหมือนคนธรรมดาอื่นๆโดยไม่ใส่ใจแสวงหาและศึกษาความจริงที่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงแสดงสักนิดและด้วยพวกเขาตรึงกางเขนพระเจ้าอีกครั้ง ทำให้พระอุปนิสัยของพระเจ้าเดือดดาล อย่างที่เห็น หากยึดติดกับมโนคติ ไม่ศึกษาความจริงที่พระคริสต์ทรงแสดง เขาจะไม่สามารถจำเสียงของพระเจ้าที่พระคริสต์ทรงแสดงได้ ไม่สามารถยอมรับและเชื่อฟังงานของพระคริสต์ได้ และจะไม่มีทางได้รับความรอดของพระเจ้าในยุคสุดท้าย หากมนุษย์ไม่เข้าใจความจริงของการจุติเป็นมนุษย์เขาจะไม่สามารถยอมรับและเชื่อฟังงานของพระเจ้าได้ เขาจะกล่าวโทษพระคริสต์และต่อต้านพระเจ้าและเขาจะมีแนวโน้มที่จะได้รับการลงโทษและการสาปแช่งจากพระเจ้าด้วย ดังนั้นในความเชื่อของเราการได้รับการช่วยให้รอดจากพระเจ้าสำคัญยิ่ง เราแสวงหาความจริงและเข้าใจความล้ำลึกของการทรงจุติเป็นมนุษย์
เออนั่นสิจริงด้วยสินะ
เห็นด้วย
ใช่
ใช่นะ
นั่นสิ ใช่ ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า พวกคุณได้เข้าสนิทความจริงของการทรงจุติเป็นมนุษย์ชัดเจนมากผมเข้าใจกระจ่างขึ้นมากเลย
ขอบคุณพระเจ้า
ในการทรงปรากฏภายนอกพระคริสต์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ธรรมดาแต่เทวสภาพที่ถูกปกปิดอยู่ภายในเป็นสิ่งที่มนุษย์ค้นพบได้ยาก ถ้าเราไม่มีใจในการค้นหาไม่มารู้จักพระคริสต์ผ่านพระวจนะและการทรงงานของพระคริสต์จะเป็นเรื่องยากมากที่เราจะรู้จักเนื้อแท้ของพระเจ้าของพระคริสต์อืมใช่
ใช่ ดูอย่างยูดาส แม้ว่าเขาอยู่กับองค์พระเยซูเจ้าตลอดทุกวันปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ตั้งแต่เช้ายันค่ำเขาก็ยังจำไม่ได้ว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคริสต์และภายหลังก็ทรยศพระองค์กลายเป็นคนบาปตลอดกาลนี่เป็นบทเรียนที่ใหญ่หลวง พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงเปิดเผยความล้ำลึกของการทรงจุติเป็นมนุษย์อย่างชัดเจนดูเหมือนว่าพระองค์เป็นการทรงปรากฏขององค์พระเยซูเจ้าผู้เสด็จมาอีกครั้ง
ใช่ใช่จริงด้วยคุณพูดถูกต้องที่สุดครับ เวลานั้น องค์พระเยซูเจ้าตรัสพระวจนะทรงงานของพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ในความเป็นมนุษย์ปกติดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงจำพระองค์ไม่ได้
ใช่
มีเพียงผู้ที่แสวงหาและกระหายความจริง ที่สามารถจำพระองค์ในฐานะพระคริสต์ได้
ใช่
ดูเหมือนว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์
ใช่
ทุกวันนี้ความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าของเราที่จริงแล้วอยู่บนพื้นฐานของพระคัมภีร์ทั้งหมด ไม่ใช่เพราะเราเห็นองค์พระเยซูเจ้าด้วยตาหรือได้รับประสบการณ์ทรงงานของพระองค์
ใช่
ในขณะที่พวกคุณกำลังเข้าสนิท ผมก็คิดว่า ถ้าผมเห็นองค์พระเยซูเจ้าทรงงานท่ามกลางมนุษย์จริงๆผมจะเชื่อในพระองค์ไหม ผมจะเชื่อฟังงานของพระองค์ไหม มันก็พูดยากนะ ไม่แปลกใจ ที่เมื่อพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เสด็จมาทรงงานคนในโลกศาสนาจึงออกมาต่อต้านและกล่าวโทษพระองค์ดูเป็นการง่ายที่จะเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าจากสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์แต่การเชื่อและยอมรับองค์พระเยซูผู้ทรงกลับมา จากการแค่เห็นพระองค์ทรงงานเท่านั้น นี่ไม่ใช่งานง่ายๆเลย
ใช่
ดังนั้นดูเหมือนว่า
ผมไม่เห็นด้วย
เราไม่มีความรู้ถึงความจริงของการทรงจุติเป็นมนุษย์ แม้แต่น้อยนิด
ผมไม่อยากจะเชื่อ
อย่างนี้เองนะ
คิดไม่ถึงเลยจริงๆ
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเปิดโอกาสให้ผมเข้าใจว่าการทรงจุติเป็นมนุษย์เป็นแค่พระวิญญาณที่ทรงสวมเนื้อหนังและทรงกลายเป็นมนุษย์
ใช่
ใช่
ในการทรงปรากฏภายนอกพระองค์คือบุตรมนุษย์ธรรมดา ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับพระองค์และเทวสภาพของพระองค์ถูกปกปิดอยู่ภายในนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนใดค้นพบได้เหมือนกับตอนที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อทรงงานไม่มีใครจำเนื้อแท้ที่เป็นของพระเจ้าของพระองค์ได้ดังนั้น จึงไม่มีใครเห็นว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์
ใช่ใช่ใช่
ดูเหมือนว่าเราสามารถจำพระเจ้าผู้ทรงจุติเป็นมนุษย์ได้จริงๆ ผ่านพระวจนะและงานของพระองค์เท่านั้น
ใช่
ใช่ใช่ใช่
หากเราตัดสินและกล่าวโทษพระคริสต์ตามมโนคติและมายาคติของเรา เราก็มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อพระคริสต์เหมือนมนุษย์ธรรมดา และเป็นไปได้ที่จะต่อต้านและกล่าวโทษพระคริสต์
ใช่
อืม ความจริงที่พวกคุณเข้าสนิทในวันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่รอการเสด็จมาของพระองค์เช่นเรา แต่กลับไม่มีความเข้าใจในเรื่อง การทรงจุติเป็นมนุษย์เลย
ขอบคุณพระเจ้า